สวัสดีค่ะ อยู่กับ kukku นั่นเองนะคะ และวันนี้ค่ะ นี่ Cookie Run Kingdom นะคะ มีการอัปเดตใหม่นะจ๊ะ มีการอัปเดตใหม่นะคะ เป็นนี่ไง <laughs> กำลังจะบอกเลยว่า นี่คือคุกกี้เพียววานิลานะคะ ก็คือเป็นคุกกี้ตัวใหม่ที่มีการอัปเดตในวันนี้นั่นเองจ้าอือฮึ อ๋อ แล้วก็มี map เพิ่มด้วยนะ อ่ะทุกคนมี map ใหม่ด้วยจ้า อ้าว คุกกี้รสทับทิมนะคะ ออกมา
돌아와 너를 만나 더욱 알고 있었.
ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตที่เรียกว่าเป็นการอัปเดตค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลย เพราะว่ามีการอัปเดต episode เพิ่มขึ้นนะคะ episode ที่ เก้า นะคะ มีการอัปเดตเข้ามาแล้ว สำหรับใครที่เล่นจนสุดนะ มาแล้วอะ เออ เล่นด่านปกตินะคะ แปดทับสามสิบ ใช่ไหม อืม แปดทับสามสิบ เล่นจบแล้วนะคะ ก็จะสามารถไปที่ episode เก้า ได้นะจ๊ะ นี่ก็เป็นด่าน เก้าทับหนึ่ง นั่นเอง ซึ่งก็ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าก็กูจะไปลองละกัน <laughs> ไปลองละกันนะคะ โอ้โห พลังต่อสู้ เยอะจังเลยอะ <laughs> ไม่ ไม่ ไม่ชัวร์จริงๆว่าจะรอดหรือเปล่า ทางเข้าหมู่บ้านที่ถูกทิ้ง เฮ้ย นี่มันตัวใหม่ใช่ไหมอะ คุกกี้รสลูกเกดดำนะจ๊ะ เฮ้ย ดูเท่อะ ชอบเสียงนางด้วยอะ
어둠 속에서 보는 훈련이 안 되어 있군.
<laughs> ชอบเสียงนางอะ คุกกี้รสลูกเกดดำ อยากได้จุงเบย
오래 묵은 쿠키처럼 딱딱해.
คือเสียงมันคิกขุโนเนะมากเว้ยเกมเนี่ย <laughs> ชอบ ตอนนี้กูกูเปิด เอ่อ เปิดเสียงตัวคุกกี้นะคะ ก็เลยมันจะมีเสียงพูดนะคะอืม คือโหดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ก็ไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือเปล่า ขอเร่งนิดนึงนะ ปรมปรม ยังไม่มีตัวตายนะคะทุกคน แต่ว่า การฆ่า การฆ่าศัตรูรู้สึกว่าจะค่อนข้างช้ามากๆเลยอ่ะ เอ้ย สองนาทีแล้วจ้า ยังไม่ครึ่งเลยจ้า ไหวไหมอะ ได้อยู่นะ เอาจริงๆคือโอ้โหรู้สึกว่าทีมอะค่อนข้างโอเค หมายถึงว่า เอ่อ ซัพพอร์ตหรือว่าการแบบ เออ ป้องกันอะมันโอเคแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าการโจมตีจะค่อนข้าง <sighs> จะไม่แรงพอหรือเปล่าเนี่ย จะจบทันไหมนะ มาดู จะจบทันหรือเปล่า คือไม่ตายแต่ว่าจะจบไหมอะ เออ พอนี่คือ หนึ่งนาทีนิดๆแล้วนะ อ้าว เฮ้ย <laughs> ดาร์กช็อกตายทุกคน <laughs> ตัวแท้งตายไปแล้วจ้า แย่แล้วอะ ทุกคนแย่แล้ว ไม่มีตัวแท้ง แต่คือจริงๆเราก็มีชาเอมอยู่นะ ซึ่งจริงๆก็สามารถที่จะแทงได้แหละ เพราะว่าตัวลูกมันนะก็แทงได้นะคะ แต่ไม่มีดาร์กช็อคไง ดาร์กช็อคมันจะทำให้แบบ เอาเฮ้ยชาเอมตาย <laughs> กำลังจะพูดเลยว่าดาร์กช็อคมันจะทำให้ศัตรูมันกระโดดเด้งไปใช่ปะ แล้วมันก็จะทำให้เสียจังหวะนิดนึงนะคะ ไม่น่ารอดละทุกคน เอื้อสมุนไพร สมุนไพรลูก ไม่รอดอ่ะ โหโหดจังเลยอ่ะ เก้าทับหนึ่ง <laughs> เก้าทับหนึ่งโหดจังเบย เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ได้ไหม <laughs> เราอาจจะเลเวลยังไม่ถึงอะไรอย่างงี้นะคะ อ่ะ ขอกลับไปที่การอัปเดตกันซะหน่อยนะคะ การอัปเดตก็คือจะมีนี่ คุกกี้พิเศษนะคะ นี่เป็นคุกกี้รสลูกเกดดำนั่นเองนะคะ ดูเท่มากเลยทุกคน ดูตาที่เป็นประกายข้างหนึ่งนั้นสิ เฮ้ย ดูโอเคมากๆ ดูอัตราซะหน่อยนะคะ คุกกี้รสลูกเกดดำ อัตราการได้ หนึ่งจุดสี่สี่ นะคะ คุกกี้เพียววานิลา โอ้โห ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสี่ เลยเหรอ ขนาดหินวิญญาณยังยากเลยอะ โอ้โห โหดมาก เพราะมันเป็นระดับ Ancient นะคะ เป็นระดับ Ancient เลย ก็คือแบบสูงกว่าระดับ Epic นั่นเอง เอ่อ ก็ยากอะ ได้ยาก <laughs> เราก็จะสุ่มแล้วกันนะ เดี๋ยวดูดิมันสามารถแลกอะไรได้บ้าง ก็ยังไม่มีเอสเปรสโซ่มาให้แลก อือฮึ และลาเต้ก็ไม่มีนะคะ อ้าว มี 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 มีเอสเปรสโซ่แล้ว มีเอสเปรสโซ่ให้แลก แต่ลาเต้ยังไม่มานะ อ่ะ แล้วก็อัลมอนด์ก็ยังไม่มา โอเค ตอนนี้เป็นคุกกี้ รสลูกเกดดำกับ pure vanilla เนาะ โอเค เรารับของมาก่อน อุ๊ย ได้เพชรล่ะทุกคน เมื่อได้เพชรมาเราก็ต้องใช้สินะ <laughs> ได้เพชรมาก็ต้องใช้เป็นเรื่องปกตินะคะ เดี๋ยวขอรับของทุกอย่างก่อนนะคะทุกคน เราจะไปสุ่มกาชากันนะ วันนี้มีกาชาตัว Ancient นะคะ ตัวใหม่ เอาเฮ้ยผิด ตัวใหม่ที่แบบเจ๋งกว่าระดับ Epic อ่า เราต้องจัด เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวนี้มีปุ่มแบบส่งทีเดียวแล้วอะเลิศ เดี๋ยวนะ ขอส่งก่อนนะ มีสิ่งที่ต้องส่ง เอ่อ เมื่อกี้ขาดอะไรนะ ที่ต้องส่งอะ เอ่อ เป็น แยมสีแดงใช่ไหม เอาไม่มี กำแท้ โอเค สร้างแป๊บ เราไปส่งตัวที่ส่งได้ก่อนนะ ส่งไปเลย ยังขาดอยู่นะคะ แล้วก็รับรางวัลอันนี้ อ่าฮะ ได้เพชรมาเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ โอเคทุกคนพร้อมหรือยัง <laughs> นี่ตื่นเต้นมาก อ่ะ สุ่มคุกกี้พิเศษกันนะคะ เป็นคุกกี้รสลูกเกดดำ และก็มีอัตราการได้รับอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ และคุกกี้เพียววานิลานะคะ เป็นระดับ Ancient นะคะ มีโอกาสการได้รับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสี่ น้อยมากๆ แต่ก็จะสุ่มนั่นแหละ จัดไป เฮ้ย ดูดีทีเดียว เราควรจะได้ epic ปรึ้ง โอ้ย ตาปิ๊งปิ๊งมาแล้วจ้า กาชาตาปิ๊งปิ๊ง มี epic นะทุกคน epic หนึ่ง เอ้า อย่างนี้ถ้าได้ตัว Ancient มันจะขึ้นมาเป็นแบบไหนอะ ตัว epic คือตาปิ๊งปิ๊งใช่ไหม แล้วถ้า Ancient น่ะ มาค่ะ สุ่มครั้งแรกนะคะ epic มาหนึ่งตัวนะคะ มาลุ้นกันว่าตัว epic ที่ได้จะเป็นตัวอะไรนะคะ คุกกี้หินวิญญาณ เอ้ย หินวิญญาณคุกกี้อัศวิน หินวิญญาณคุกกี้รสสตรอเบอรี่ หินวิญญาณคุกกี้นักกล้าม ตัว rare มาก่อน ตัว rare เป็นคุกกี้รสแบล็คเบอร์รี่ หินวิญญาณคุกกี้นางฟ้า มาแล้ว นี่คือตัว epic นั่นเอง โอ้ <laughs> คุกกี้รสชะเอม เฮ้ย ทุกคน ขัดใจมากเลยอ่ะ เพราะทุกคนจำได้ใช่ไหมว่า อี พี ที่แล้วอะว่ากูเปิดหาตัวชะเอมใช่ปะ แล้วคือตอนนี้คือเพิ่งมาเหรอ มาช้าใช่ไหม มาช้า เออ มาช้ายังดีกว่าไม่มา แต่มาตอนนี้ขัดลาภมากๆเลยนะคะ <laughs> ได้หินวิญญาณคุกกี้รสลูกเกดดำมานะคะ หินวิญญาณคุกกี้รสลูกเกดดำเนี่ยมีอัตราการได้รับประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ค่อนข้างสูงมากๆ เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดทุกรอบเนี่ยควรจะได้เอาจริงๆ <laughs> อ่ะ รอบแรก มี epic หนึ่งตัวนะคะ รอบนี้เป็นยังไงบ้าง มาลุ้นกันดีกว่า ว่ายังไง อุ้ยตาปิ๊งปิ๊งอีกแล้ว ตาปิ๊งปิ๊งอีกแล้วทุกคน มีหนึ่งตัว มีหนึ่งตัวจ้ะ มีหนึ่งตัวท้วน หนึ่งตัวนะจ๊ะ หนึ่งตัวนะจ๊ะ และตัวนั้นคือ หินวิญญาณคุกกี้รสแครอท หินวิญญาณคุกกี้รสคัสตาร์ดรุ่นที่สาม และนี่คือตัว epic ที่ได้ใช่ไหม ตัว epic ตัวนี้คือ <gasps>
힘 들 땐 힘들다고 말해도 괜찮아요.
เฮ้ย เดี๋ยว ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ ตัวอะไร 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 จริงเหรอ จริงเหรอ <gasps>
진심은 언제나 통하기 마련이에요.
ทุกคน ทุกคนคะ ทุกคนคะ ไม่ได้ฝันไปใช่ไหมคะ เฮ้ย เอาว่ะ เกมนี้เนี่ยคือ ดวงมาจริงๆอะ คุกกี้เพียววานิลาระดับ Ancient ค่ะ มาแล้ว เฮ้ย โอ้ตกใจมากทุกคน คือไม่คิดว่าตัวเองจะได้เลยอะ มันเป็นระดับ Ancient เลยนะ คือมันโหดมากอะ โหตายแล้ว ตายแล้ว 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 ขอแคปภาพไปอวดชาวบ้านก่อนนะ ปึ๊บ เรียบร้อย <laughs> ขอแคปภาพหน่อย สุดยอดไปเลยอะ ไม่คิดว่าจะได้ของแบบนี้เลยอะ คือมันเป็นตัวระดับ Ancient ทุกคน คือมันดีกว่า Epic คือมันมีโอกาสได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วคือฉันได้มันมาเว้ย คุกกี้เพียววานิลาเป็นสายรักษาอยู่แนวหลังนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าซ้ำกับตัวสมุนไพรหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ เฮ้ยดีอ่ะ หินวิญญาณคุกกี้รสผู้กล้าหาญ หินวิญญาณคุกกี้รสนักสำรวจ หินวิญญาณคุกกี้นางฟ้า หินวิญญาณคุกกี้รสหมากฝรั่ง หินวิญญาณคุกกี้รสสตรอเบอรี่ หินวิญญาณคุกกี้รสอะโวคาโด มีตัว rare มาด้วยหนึ่งตัวนะคะ คุกกี้รสคัสตาร์ดรุ่นที่สามนั่นเอง <gasps> สุดยอดไปเลยปะล่ะ ได้ Ancient นะทุกคน อ้าว แคปไม่ แคปไม่ติด <laughs> โถ่ย อ่ะ สุดยอดเลยอะกดไปสองรอบทุกคน ได้ชะเอมรอบแรก และรอบที่สองได้ตัวหินวิญญาณคุกกี้ <laughs> เออไม่ใช่หินวิญญาณนี้ได้ตัวสับสนไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือได้ตัว Ancient มันนั่นเองนะคะ มากดรอบที่สามกันดีกว่า มีสตรอเบอรี่มามง รอบนี้จะมี epic มา <laughs> ทุกคน ทุกคนเฮ้ย ทุกคนคะ มี epic สองตัวนะคะ ทุกคนคะ นี่มันไม่ใช่เล่นๆแล้วนะคะ ถ้าได้ลูกเกดดำเนี่ย นี่มันไม่ใช่เล่นๆแล้วนะคะ <laughs> หินวิญญาณคุกกี้รสนักนักกล้าม หินวิญญาณคุกกี้รสลูกเกดดำ มาแล้วหรือเปล่า epic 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 ตัวที่ได้ตัวนี้คือ
깜깜한 어둠 속에 숨어 있어. 난 전부 보이니까.
คุณพระ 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 คุณพระ
거기 멈춰.
เฮ้ย ทุกคน
침입자냐?
นี่อยากบอกเลยนะ คือกูกูแบบ คือกูอัดด้วยแท็บเล็ตใช่ป่ะ แล้วนี่ <laughs> กำลังกระโดดอยู่เว้ย คือแบบ คุณพระ คุกกี้รสลูกเกดดำ ได้ epic ตัวใหม่ด้วยอะ รู้สึกแบบอิ่มเอมเปรมใจสุดๆไปเลยอะ เป็นสายซุ่มโจมตีนะคะ อยู่กองกลางนะคะ <laughs> เฮ้ย รู้สึกแบบ นี่ฉันเอาดวงมาไว้ในเกมนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเกมอื่นฉันถึงเกลือใช่ไหม คือตอนนี้กดกาชาเกมอื่นคือเกลือมากเว้ย และนี่คือเกมนี้เป็นเกมที่แบบโคตรเมพ บอกเลยโคตรเมพ <sighs> สุดจริงอะ เฮ้ยแล้ว epic อีกตัวล่ะ epic อีกตัวคืออะไร มารอลุ้น epic อีกตัวกันดีกว่านะคะ หิมยานคุกกี้รสหมากฝรั่งนะคะ หิมยานคุกกี้รสนางฟ้า ไม่ใช่รสนางฟ้า หิมยานคุกกี้นางฟ้า หิมยานคุกกี้นกนักสำรวจ หินวิญญาณคุกกี้ลูกเกดดำ หินวิญญาณคุกกี้รสอัลมอนด์เลยรสอัลมอนด์ยังมาว่ะยังมา และตัว epic อีกหนึ่งตัวที่ได้คือ คุกกี้น้ำตาลหิมะน่ารักมุ้งมิ้งเฮ้ยทุกคน นี่มันสุดยอดมากๆทุกคน โอ้โหเปิดไปสามครั้งอะสามครั้งอะสามครั้งรอบละสามพันสามครั้งก็คือเก้าพันเพชรเท่านั้นเองอะเก้าพันเพชรอะเก้าพันเพชรคือได้มาครบเลยอะได้ครบอะเก้าพันเพชรคือได้มาครบอะ
료해드릴게요.
นี่ คุกกี้เพียววานิลานะคะ เรื่องราวของคุกกี้เพียววานิลาก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเอาไว้เราค่อยมารีวิวกันทีหลังแล้วกัน แต่จริงๆก็คงไม่ได้รีวิวหรอกอะ ตัวนี้นะเขาบอกว่าคุกกี้แสนอบอุ่นที่ทำจากฝักวานิลากลิ่นหอมนะคะ และครีมนมที่เต็มไปด้วยพรแห่งธรรมชาติ ไม่ว่าใครก็สามารถเป็นเพื่อนกับคุกกี้เพียววานิลาผู้อ่อนโยน และมีจิตใจที่ดีได้ ราวกับกลิ่นของวานิลาที่กระจายตัวออกไปอย่างช้าๆ และสามารถเข้ากับทุกสิ่งได้เป็นอย่างดี เขาใช้ดวงตาแห่งหัวใจสอดส่องและให้อภัยความผิดเล็กน้อยที่เกิดขึ้นนะคะ คุกกี้ผู้รักษาเหล่าคุกกี้และผองสัตว์ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยแสงแห่งการรักษาอันสูงส่งนี้ มีความตั้งใจว่าจะใช้พลังเวทมนต์ที่มีมาตั้งแต่เกิดเพื่อทุกชีวิต เขามีชื่อเสียงเพราะออกเดินทางแสวงบุญไปในเส้นทางชูการ์ฟรีเป็นระยะเวลาหลายวัน ไม่รู้ว่าเขาค้นพบความจริงอะไรบนเส้นทางนั้น แต่หลังจากนั้นคุกกี้เพียววานิลาก็กลับมาพร้อมกับรัศมีที่เปล่งประกาย และก่อตั้งอาณาจักรวานิลา เมืองแห่งการเรียนรู้และอิสรภาพเพื่อแบ่งความ เพื่อแบ่งปันความรักและสันติภาพให้กับเหล่าคุกกี้ทั่วโลกนะคะ ไม่ค่อยมีคุกกี้ที่ไหนรู้ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มอันแสนอบอุ่นนั้นนะคะ เขาต้องเสียสละร่างกายและจิตใจเพื่อผองเพื่อนคุกกี้ไปมากเท่าไหร่ โอ้ยเป็นคนดีมากทุกคน สุดยอดไปเลย skill มาดู skill กันดีกว่า ใช้ไม้ใช้ไม้กายสิทธิ์ ดอกวานิลาส่องแสงที่นุ่มนวลและอบอุ่นนะคะ แสงเรืองๆช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตของผองเพื่อนทั้งหมด ก็คือฮิวทุกตัวเลยและสร้างโล่ตามสัดส่วนของพลังชีวิตสูงสุดด้วยนะคะ ฟื้นฟูพลังชีวิต หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องใส่เน้นพลังโจมตีแน่นอนนะคะ โล่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุด ก็ต้องอืมจริงๆ ถ้าเน้นโล่ก็คือต้อง ต้องเพิ่มเลือดด้วยตัวนี้ แต่ถ้าเน้นฮิลก็คือต้องเพิ่มพลังโจมตีนะคะ เออเดี๋ยวกูขอดูตัวนี้หน่อย
예쁜 꽃을 피 울 거 야.
ตัวนี้เนี่ยเพิ่มพลังชีวิต ฟื้นฟูพลังชีวิต สี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ และฟื้นฟูพลังชีวิต สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที ส่วน Ancient
힘들면 잠 시 쉬어 가도 괜 찮아요.
ตัวนี้นะคะ อ่ะ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มี อ่า ไม่ได้มีการฮิลต่อเนื่องนะคะ เป็นการฮิลทีเดียวเลย หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ คือการฮิลแบบปึ้งเดียว เยอะระเบิดระเบ้อไปเลยนะคะ หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง อืม นั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงฮิลแรงมากๆ แต่จริงๆโล่เนี่ยก็โอเคมากนะคะ โล่อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน สาม วินาที ก็ดีกันคนละแบบนะคะ ก็คือตัวสมุนไพรเนี่ยมันจะมีฮิลครั้งหนึ่งแบบ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีฮิลต่อเนื่องทุกๆ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยแล้วแต่ระดับของเลเวลเนาะ ส่วนตัวนี้นะคะก็คือฮิลทีเดียวปึ้ง หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ โหดมาก แล้วก็สร้างโล่ด้วย เป็นเวลา สาม วินาทีนั่นเอง ส่วนอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ อ่ะนี่
살아남 기 위해서라면 기술이 필요할 때도 있어.
คุกกี้รสลูกเกดดำนะคะ เรื่องราวของคุกกี้รสลูกเกดดำก็คือ หมู่บ้านที่ถูกทอดทิ้งที่เต็มไปด้วย ลมกลิ่นอับชื้น ต้นไม้สุดแห้งแล้ง สิ่งของแตกพังตามตรอกซอกซอย ถึงกระนั้นก็ยังมีคุกกี้รสลูกเกดดำคอยปกป้องอยู่อ๋อเป็นสายปกป้องเหรอเนี่ย ด้วยความที่เป็นคุกกี้ที่มีส่วนผสมขององุ่นที่ฝ่าฟันลมหน้าแล้งจนกลายเป็นเม็ดลูกเกด ก็เลยเป็นคุกกี้ที่มีความมุมานะจนไม่กล้ามีคุกกี้หน้าไหนมาต่อกรด้วยนะคะ แม้กระทั่งตอนที่เสียแขนไปข้างหนึ่ง อ้าว มีแขนข้างเดียวเหรอเนี่ยลูก <laughs> เพราะออกหาเยลลี่นอกหมู่บ้าน แต่ก็ยังอุตส่าห์หอบเยลลี่ไปให้คุกกี้ตัวอื่นๆ หอยเป็นคนดีนี่นา เพราะความเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนคู่ใจของคุกกี้ลูกเกดดำก็คือเจ้านกกาเขาเดียว ที่แต่ก่อนชอบออกหาเศษคุกกี้ที่แตกหัก อ๋อนี่ไง ตัวที่อยู่กับนางนี่นะ แต่ถึงสภาพแวดล้อมจะกันดารเพียงใดก็ไม่ได้พรากความอบอุ่นไปจากคุกกี้ลูกเกดดำได้เลย ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหนคุกกี้รสลูกเกดดำก็ยังคงใช้สายตาแหลมคมเฝ้าดูทุกหนแห่งของหมู่บ้านอยู่ภายในเงามืด เมื่อได้เห็นสายตาที่ส่องประกายเป็นสีม่วงแดงอย่างเด่นชัด แม้จะอยู่ในความมืดแล้วเหล่าคุกกี้ในหมู่บ้านก็ไม่ยอมแพ้ที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปในแต่ละวัน โอ้ยเป็นคนแบบเป็นคนดีที่คอยแบบ คอยช่วยเหลือคนอื่น แต่ตัวเองก็แบบหลบอยู่ในความมืดอะไรเงี้ยเฮ้ยดูดีมากนะคะ เป็น เรียกว่าเป็นคนดีนั่นเองนะ <laughs> คุกกี้รสลูกเกดดำนะคะ ตัวนี้เป็น เอ่อสายที่กูไม่ค่อยได้ใช้นะ สายซุ่มโจมตีนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าแม้จะแฝงตัวมาเป็นเพื่อนร่วมทางก็ไม่อาจหนีสายตาของคุกกี้รสลูกเกดดำพ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยสร้างความเสียหายรุนแรงหลายครั้งให้แก่เหล่าศัตรูที่อยู่ตรงกลางในพริบตาเดียว ความเสียหาย เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือไม่ได้บอกว่ากี่ครั้งละนานเท่าไหร่ เออ เขาบอกว่าแค่หลายครั้งเท่านั้นเองต้องไปลองเล่นดูนะอันเนี้ย อืม เป็นไง เลิศปะล่ะ โห เลิศมากทุกคน อยากจะบอก
세상에 필요 없는 존재는 없어.
<laughs> อยากจะบอก
저마다 역할이 있다고.
เสียไป เก้าพัน เพชรทุกคนในวันนี้ เก้าพัน เพชรเท่านั้นได้ คุกก
힘들 면 잠시 쉬어가도 괜 찮아요.
ี้ เพียววานิลาและ
버려진 마 을이라는 이름만 가지고
คุกกี้รสลูกเกดดำมาอิจฉาละสิ
우리 마을을 판단하지 마.
<laughs> โอ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะ เดี๋ยวขอไป up level ก่อนนะ เราก็จะมาแชร์อะไรให้ดูเพิ่มเติมกันละกันนะคะ เดี๋ยวขอไปสืบก่อนว่ามันแบบเออเล่นยังไงบ้างนะคะ มีระดับ Ancient แล้วต้องขอไปปั๊มเลเวลก่อนนะ อืมสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอิจฉากันด้วยนะคะ <laughs> วันนี้กูกูลาไปก่อนค่ะ เอาไว้เราเจอกันใหม่นะคะ กับเกมนี้ค่ะ Cookie Run Kingdom ไปแล้ว บ๊ายบาย